หลายๆคนในชีวิตเราครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องครอบครัวเราหรือว่าคนรอบๆตัวเราครับผมต้องบอกนะว่าบางคนเราก็ไม่ควรที่จะเก็บเขาไว้ในชีวิตนะต่อให้เขาเคยเป็นคนสำคัญสำหรับเราแค่ไหนก็ตามเพราะต้องบอกแบบนี้ครับว่าบางคนเนี่ยเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่า red flag คือเหมือนธงแดงแล้วกันที่มันบ่งบอกว่าคนคนนี้คือไม่น่าคบอะแต่ว่าคุณเชื่อไหมว่าหลายๆคนนะรู้ทั้งรู้ว่าเขามี red flag เหล่านี้แต่ก็ยังคงเก็บเขาไว้ในชีวิตเพราะคิดว่ามันน่าจะแก้ไขได้มันไม่น่าจะเป็นอันตรายอะไรแต่ผมต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วมันโคตรอันตรายเลยเพราะว่าบางทีนะคนที่เขาจะร้ายกับคุณเนี่ยบางทีตอนดีๆเนี่ยเขาไม่ร้ายกับคุณหรอกแต่เขาจะมาร้ายกับคุณในตอนที่คุณไม่ระวังตัวและนั่นแหละคือโอกาสที่เขาจะทำร้ายคุณได้ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าคนที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยเขามีโอกาสทำร้ายคุณได้ในอนาคตสูงมากๆและผมต้องบอกเลยว่าถ้าหากว่าคุณเจอคนที่มีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่ในชีวิตคุณนะคุณสามารถตัดเขาทิ้งได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลังเลเลยหรือถ้าหากว่าคุณไม่อยากตัดเขาทิ้งจริงๆคุณก็สามารถเฟดออกมาจากเขาได้เพราะว่านิสัยเหล่านี้ที่คนคนหนึ่งเป็นกับคุณอ่ะมันสามารถส่งผลกระทบใหญ่ๆในชีวิตคุณได้เลยมาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคนที่มักจะพ่นเรื่องลบๆใส่เราครับซึ่งผมบอกนะว่าหลายๆคนมีเพื่อนที่พ่นเรื่องลบๆใส่เราแล้วเราก็มองข้ามมันไปไม่ใส่ใจอะไรแต่คุณลองนึกดูนะในวันที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรที่สำคัญในชีวิตคุณและเขาเอาแต่พ่นสิ่งที่มันเป็นเรื่องลบๆและทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นมันไขว้เขวหรือทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆในชีวิตคุณไปถามว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณเยอะไหมแน่นอนว่ามันเยอะคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันเยอะยังไงเพราะคุณไม่เคยได้รับโอกาสนั้นแต่วันนั้นถ้าคุณไม่มีเขาที่คอยพ่นเรื่องลบๆใส่คุณคุณอาจจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดเลยก็ได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้ชีวิตคุณเนี่ยไม่เติบโตไปข้างหน้าและแถมจะถดถอยลงด้วยซ้ำซึ่งคนแบบนี้เฟดได้เฟดเลี่ยงได้เลี่ยงต่อมาคนแบบที่สองครับก็คือคนที่คอยบงการเราคนพวกนี้นะมักจะมาในรูปแบบของความหวังดีคุณเคยเห็นไหมเฮ้ยฉันหวังดีนะฉันถึงต้องบังคับเธอให้ทำแบบนี้และไอ้คนเหล่านี้นี่แหละจะคอยตัดสินว่าอะไรที่ดีกับตัวเราและไม่ดีกับตัวเราโดยที่เขาเนี่ยจะไม่ถามเราสักคำเลยว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะเราสมัครใจที่จะทำหรือสมัครใจที่จะไม่ทำแต่สุดท้ายแล้วคนเหล่านี้ก็ทำไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเองไม่ใช่ผลประโยชน์ของตัวคุณเป็นหลักแน่นอนนี่คือนิสัยของคนที่ชอบบงการซึ่งโดยส่วนมากคนเหล่านี้จะเป็นคนที่เราเคารพเขาและเรามีโอกาสที่จะเชื่อฟังเขาเยอะเขาถึงรู้ว่าเขาสามารถทำแบบนี้กับเราได้เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องคอยระวังให้ดีคนเหล่านี้ต่อมาครับคนแบบที่สามครับก็คือคนขี้อิจฉาครับคนขี้อิจฉาเนี่ยเขามักจะเห็นเราดีกว่าเขาไม่ได้เห็นแล้วเขาจะรู้สึกร้อนใจเห็นแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีแล้วเวลาเขารู้สึกแบบนี้กับเราคุณคิดว่าเขาจะทำยังไงครับสิ่งที่เขาทำได้ง่ายที่สุดคือฉุดคุณลงมาให้ต่ำลงครับด้วยการที่เอาคุณไปว่าเสียเสียหายหายเอาง่ายๆว่านินทานั่นแหละเพื่อให้คุณเนี่ยดูดีน้อยลงและเขาจะได้ดูสูงขึ้นนี่คือสิ่งที่คนขี้อิจฉาทำเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตคุณไม่ต้องไปพูดคุยอะไรกับเขาเยอะถือว่าเป็นสิ่งที่ save ตัวคุณได้มากที่สุดต่อมาบุคคลแบบที่สี่ครับก็คือพวก taker ครับคนเราเนี่ยครับจะมีอยู่สองแบบนะแบบแรกก็คือ giver แบบที่สองก็คือ taker giver คืออะไร giver คือผู้ให้ ถ้าคุณเอาความดีของคุณ เอาสิ่งของของคุณไปให้กับคนที่เป็น giver คนแบบนี้จะสำนึกบุญคุณคุณ อยากจะตอบแทนคุณ เขาไม่อยากเอาเปรียบคุณ แต่ถ้าหากว่าคุณเอาสิ่งของคุณ เอาความรู้สึกคุณ เอาความใจดีของคุณ ไปให้กับคนที่เป็น taker อันเนี้ยคนแบบเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ได้เอา แต่เสียฉันไม่ยอม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรับจากคุณมา โดยที่เขาไม่คิดว่าเขาจำเป็นต้องให้อะไรคุณกลับไป เพราะความสำนึกตรงนั้นของเขาอะเขาไม่มี เขาอาจจะมองว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณควรจะให้เขาหรือช่วยเหลือเขาด้วยซ้ำและถ้าหากว่าคุณมีคนแบบนี้ในชีวิตเอาแต่รับแต่ไม่เคยให้กลับมาเลย อันเนี้ยถือว่าเป็นคนที่คอยเอาเปรียบคุณในชีวิตคุณ และเขาจะไม่เคยเห็นคุณค่าความดีของคุณเลย ถ้าหากว่าคุณมีคนแบบนี้ในชีวิตตัดเขาทิ้งไปน่าจะเป็นอะไรที่ดีกับชีวิตคุณได้เร็วที่สุด ต่อมาครับคนประเภทที่ห้าครับคือคนที่หักหลังเราครับคนแบบนี้ไม่ควรเก็บไว้ในชีวิตเรา มันชัดเจนมากๆ common sense มากๆ เพราะอะไร เพราะว่าพื้นฐานของคนที่คบกันเนี่ยมันคือความไว้เนื้อเชื่อใจกันถูกไหม แต่ถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งมาหักหลังเรา คุณคิดว่าคุณจะสามารถกลับไปไว้ใจเขาได้แบบเดิมไหม มันอาจจะพอได้ แต่คุณไม่มีทางเชื่อใจเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเพื่อนคุณ ครอบครัวคุณ คนใกล้ตัวคุณ ไม่สามารถรักษาสิ่งที่เรียกว่าความไว้ใจได้ คนแบบนี้ก็ไม่คู่ควรอยู่ในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นคนที่หักหลังคุณไม่จำเป็นต้องลังเลครับที่คุณจะตัดเขาออกจากชีวิต และนี่ครับก็คือ ห้า ข้อที่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะข้อใดข้อหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องครบ ห้า ข้อนะผมมองว่าก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอละสำหรับการที่คุณจะตัดเขาออกจากชีวิตคุณ เพราะทุกข้อเหล่านี้มันไม่ส่งผลดีต่อชีวิตคุณเลย และจะมีโอกาสส่งผลร้ายต่อชีวิตคุณในอนาคตได้ง่ายมากๆด้วย และคุณเชื่อไหมครับว่าหลายๆคนนะมีคนที่เป็นเพื่อนในชีวิตเนี่ยที่มีไอ้ห้าข้อนี้อยู่ครบทั้งห้าข้อเลย แต่ยังคงคบเขาเป็นเพื่อนอยู่ ผมอยากให้คุณลองไปสำรวจเพื่อนรอบตัวคุณนะว่าคุณมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตคุณหรือเปล่า วันนี้เขาอาจจะไม่ทำร้ายคุณ แต่ในอนาคตเขาอาจจะทำร้ายคุณมาสักวันหนึ่งในวันที่คุณไม่ระวังตัวและนั่นแหละคือโอกาสของเขาสำหรับใครนะครับที่รู้ว่าตัวเองมีเพื่อนที่มีเพื่อนแบบเนี้ยที่ไม่น่าคบอะนะลองแท็กเขามาดูคลิปนี้ดิให้เขาดูเผื่อว่าคำพูดที่ผมพูดไปในคลิปนี้อาจจะทำให้เขาคิดได้มากขึ้นและตระหนักรู้ได้มากขึ้นว่าเขาควรทำไงต่อไปผมต้องบอกนะว่าหลายๆคนที่ยังคงเก็บเพื่อนเหล่านี้อยู่ในชีวิตเขาอะบางทีอาจจะมาจากการที่เขาเหล่านั้นน่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากพอว่าเขาสามารถมีคนที่ดีกว่านี้ในชีวิตของเขาได้ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นคอร์ส Make Him Crazy ครับสามารถช่วยเรื่องนี้คุณได้ทำให้คุณสามารถเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นและสามารถมีความสุขในแบบที่คุณสามารถสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองได้คอร์สนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอท Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ